วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวตลาด Farmer Market นะคะ เป็นตลาดเหมือนแบบเป็นตลาดถนนคนเดิน
Oh, yeah. Yeah.
ตลาดนี้จะตั้งอยู่ที่ออร์แลนโดนะคะ เขาเปิดช่วงกลางวัน ก็จะมีพวกของ accessory แล้วก็ แล้วก็แบบสินค้าสไตล์
Things.
handmade อะไรพวกนี้ค่ะ
Oh,
แล้วก็ลองสวมใส่ได้ สินค้าที่นี่ยังไม่รวมราคา
yeah. Really cute on
ราคา tax นะคะ
winter.
ราคาตรงนี้ก็จะยี่สิบเหรียญ
Snake.
ใช่ ก็น่ารักดีนะคะตรงนี้ ร้านนี้ของน่ารักมาก แหวนวงนี้น่ารักมาก พอโดนลมแล้วมันก็จะหมุนๆแบบนี้ค่ะ
Yeah, win. Oh, win. Win have win.
บรรยากาศภายในตลาดก็จะประมาณนี้ มีน้ำอ้อยขายด้วยทุกคนที่นี่
สวย
นี่เป็น handmade ค่ะ เอาไว้ตั้งโชว์ ถึงมุมนี้เป็นมุมร้านน้องหมา เป็น accessory
Dog thing.
เอาไว้ให้น้องหมา
Yeah, good morning.
ผ้ากันปงกันเปื้อนก็ว่ากันไป
Goes on collar.
น่ารั
<laughs>
ก
On the collar.
Gonna gonna.
Oh, like this.
Uh,
มีตัวอย่างให้ดูด้วย
ah. <laughs>
แล้วก็มีแบ่งไซส์ S M L
Cute. Maybe that goes to somewhere.
ตอนที่ เราเดินมาเรา
<laughs>
In the shade
ไม่รู้พ่อไปอยู่ตรงไหนก็เลย
Oh.
คิดว่าน่าจะไปอยู่ใต้ร่มไหนสักที่หนึ่งเพื่อรอเราเดินช็อป
<laughs> อ๋อ cardboard.
Yeah, cutting board.
อ่า cutting board.
Yeah, it's pretty.
<laughs> Soda. No.
Oh, look at this.
<laughs> Oh, big bread. Cowboy thing. Cowboy style. <laughs>
พอเราเดินมาเรื่อยๆเราก็เห็นแดดแล้วค่ะ นั่งรออยู่ตรงนี้ <laughs> ในร่ม ผู้ชายก็จะไม่ค่อยชอบเดินนะ <laughs>
Order online.
อะไร มุมเล่นน้ำ
คนดอกกล้วยไม้ร้านนี้คือแบบสีเยอะมาก แอนรู้สึกว่ามันสวยมากเลยค่ะ
สวย
มันคือดอกกล้วยไม้จริงเลยนะคะตรงนี้
เรียววันของแท้ได้เนี่ย
พอมาถึงมุมนี้ก็เป็นแบบตลาดสดนะคะตลาดขายผลไม้
ตลาดผลไม้
คือก็ครึกครื้นนะคะ ตรงนี้ก็เลือกเองได้เลย
อ๋อ choose by self อ๋อ very big
ได้เลยคือแตงโมลูกใหญ่มาก
<laughs> โอ้
มะเขือเทศ มะเขือเทศทรงรี มะเขือเทศเล็ก มะเขือเทศกลมมีหมดเลยค่ะตรงนี้ แล้วก็ลูกใหญ่มาก นี่ก็เป็นมะเขือเทศทรงกลม
Ginger โอ้ สับปะรด โอ้ mango
มะม่วง มะม่วงสุกแล้ว ไม่ค่อยมีมะม่วงดิบ
มีมะเฟืองด้วย เอ้ย what's this? พริกหยวก
จริงๆเขาไม่ได้เรียกพริกหยวกนะ
ใหญ่มาก
เขาเรียกพริกอะไรคะ พริกหวานหรือเปล่า แอม ไม่แน่ใจ
very big <laughs> my god
แต่ว่า แอนก็เผลอพูดเป็นพริกหยวกเฉยเลย น่าจะเป็นพริกหวานค่ะ นี่ลูกใหญ่มาก แล้วก็สีเยอะมากเลยค่ะ สีแดง สีส้ม สีเหลือง
แตงกวาของที่นี่ก็ใหญ่ อ้อสดดี
ค่ะสำหรับตลาด Farmer Market ก็บรรยากาศประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยู่ที่ออร์แลนโด หรือถ้าใครอยู่ที่อเมริกาก็มาเที่ยวได้นะคะ